สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าแบบนี้หน่อยนะครับ ซาอูล ญิเกซครับโพสต์อำลาสิงห์บลูครับหลังหมดสัญญายืมตัวนะครับ ซาอูล ญิเกซครับโพสต์อำลาเชลซีเพื่อกลับไปสู่แอตเลติโกมาดริดครับต้นสังกัดหลักหลังไม่มีการใช้ออปชั่นซื้อขาดในสัญญายืมตัวนี้นะครับ แข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับย้ายจากตราหมีเนี่ยมาค้าแข้งในลอนดอนด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ สี่สิบ ล้านยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับและได้ลงเล่นให้ทีมไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดในทุกรายการสำหรับซาอูล ญิเกซนะครับ ล่าสุดเจ้าตัวครับก็ได้ออกมาโพสต์อำลาต้นสังกัดชั่วคราวอย่างเชลซีเนี่ยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังไม่มีการใช้ออปชั่นซื้อขาดดังกล่าวนะครับ เขาบอกว่าสวัสดีชาวสีน้ำเงินทุกคนนะผมมาเขียนเพื่อบอกลาพวกคุณผมอยากจะบอกความรู้สึกของผมระหว่างการผจญภัยครั้งนี้หลายอย่างมาเริ่มต้นได้ไม่ดีนักแต่การที่อยู่กับบ้านมานานเนี่ยทำให้เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทุกอย่างมันค่อยๆดีขึ้นทีละนิดทุกสิ่งในชีวิตมันเข้ามาเพื่อการพัฒนาและเรียนรู้นั่นคือสิ่งที่ผมได้รับจากการผจญภัยครั้งนี้ ผมอยากจะขอบคุณสโมสรที่พยายามจะเอาใจใส่ทุกรายละเอียดเพื่อทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านผมอยากจะขอบคุณความเคารพแล้วก็แสดงความยินดีให้กับพนักงานทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณที่ทำให้สโมสรแห่งนี้เติบโตใหญ่ขึ้นกว่าเดิมขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ support ผมไม่ว่าผมจะอยู่ภายใต้สถานการณ์แบบไหนก็ตามผมจะซาบซึ้งใจไปตลอดขอบคุณสตาฟทุกคนที่ทำให้ผมได้คว้าแชมป์ภายใต้เสื้อสีน้ำเงินแห่งนี้ เหนือสิ่งอื่นใดผมอยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนพวกเขาเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนไม่ให้ผมล้มลงพวกเขาช่วยเหลือผมให้ได้ support ทีมต่อไปและใช้ชีวิตด้วยความสงบและมองแง่บวกในทุกๆวันขอบคุณเพื่อนมากๆขอบคุณทุกๆคนขอบคุณมากครับอันนี้คือคำพูดของซาอูล ญิเกซนะครับที่มีต่อสโมสรเชลซีนะที่เขาไม่ได้ต่อสัญญาแบบ เต็มตัวไม่ได้แบบซื้อขาดเลยนะครับก็ขอให้เขากลับไปสู่แอตเลติโกมาดริดแล้วก็ขอให้เขาฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับซาอูล ญิเกซนะครับ ยินดีด้วยครับที่ได้มาเล่นกับเชลซีในครั้งนี้ขอบคุณที่มาสร้างความสนุกความอบอุ่นให้กับเชลซีนะครับกลับไปแอตเลติโกมาดริดก็ขอให้เขาเป็นตัวจริงแล้วก็ขอให้เขาฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับซาอูล ญิเกซขอให้เขาโชคดีครับสวีดัสสวัสดีครับ